ต่อไปเป็นการเก็บไม้ง่ามแบบล๊อคนะครับ ไว้ในรถกระบะท้ายรถ สองศูนย์นะครับ แยกประกอบ ก่อนอื่นเราก็ต้องแยกประกอบนะครับ แยกถอดถอดชิ้นส่วนนะครับ ถอดง่ายๆนะครับ ครับ ต่อไปนำไปเก็บไว้ในกระบะท้ายรถ สองศูนย์นะครับ มันจะพอดีกับกระบะท้ายรถ สองศูนย์นะครับ จะไม่โผล่นะครับ ไม่โผล่ให้ชาวบ้านถามว่าเป็นไม้อะไรนะครับ เป็นอุปกรณ์อะไรนะครับ ต่อไปเป็นการมัดนะครับ โดยใช้เชือกเอ่อเชือกยางนะครับ มัดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการเก็บครับ ต่อไปเป็นการประกอบนะครับ ประกอบคืนนะครับ ประกอบประกอบแบบเร็วนะประกอบใช้งาน ก็จะประมาณนี้นะครับ